สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานตอนเย็นฝนตก ดินยังเปียกอยู่นะ แต่เดี๋ยวสายๆวันนี้แดดก็แรง ดูท้องฟ้าตอนเช้าสิ สวยมากเลย สีสันสลับกันกับก้อนเมฆสวยมาก มาเก็บผักตอนเช้ามาเก็บผักส่งลูกค้านะคะ เก็บตอนเช้าทุกวัน เดี๋ยววันนี้จะตัดยอดมะระนะคะ ตัดยอดมะระ แล้วก็ถั่วฝักยาว เก็บถั่วฝักยาว เนี่ย ถั่วฝักยาวดอก ดอกชุดใหม่กำลังมานะคะ ทิ้งช่วงไป ตอนนี้ดอกมา ลูกจะไม่เยอะนะ เพราะว่าทิ้งช่วงไป นะ ตรงนี้เหี่ยวเชียวตอนอากาศร้อน ร้อนจนเหี่ยวเลย แล้วก็มะระจีนรุ่นที่สอง โอ้ยแม่เจ้า เนี่ยบวบ แต่ กะเพรา กะเพราดูเขียวสดชื่นขึ้นมาทันที กะเพราเยอะนะคะปีนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บพริก พริก พริกเก็บวันนี้พริก วันนี้ต้องส่งพริกให้ลูกค้าด้วยจะเก็บเสร็จไหมเนาะ สวนผัก อันนี้ที่สวนไผ่นะคะ สวนไผ่ ป่าไผ่ของเรา ป่าไผ่ ป่าไผ่น้อยๆ เดี๋ยวถ้า เนี่ยฟักทอง อ่า ลูกนี้เป็นอันอย่าง ฟักทองก็เริ่มโทรมแล้วนะ ใกล้จะโละแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักคง คงโละฟักทอง รออีก รออีกนิดนึง รออีกนิดนึงนะ เรื่องว่างจะมาโละออก จะได้ไถสวนพร้อมๆกัน ถ้าวันไหนว่างเดี๋ยวจะเอา รำข้าวมาโรย แล้วก็ไถ หญ้าอีกรอบหนึ่งนะคะ สวน สวนไผ่ก็จะเหลือพริก กะเพราโหระพาแมงลัก แล้วก็บวบ บวบออกลูกน้อยนะ อันนี้โตพอดีละ ลูกนะ โตพอดีละ ออกลูกน้อยมากเลยบวบ นี่ตำลึง ตำลึงก็จะต้องตามหาหน่อยนะ เพราะโดนบวบทับ เก็บยากหน่อย มะระรุ่นใหม่ๆก็กำลังมา เดี๋ยวจะโละมะระรุ่นแรกที่สวนมะระจีนรุ่นแรกที่เอ่อที่สวนไม่ใช่ที่บ้านออกนะคะ ที่ซุ้มมะระที่บ้านออก จะเอาไว้แค่แปลงเนี้ย ว่างๆอันนั้นจะโละออก ถั่วได้หลายฝักอยู่นะคะวันเนี้ยน่าจะได้กิโลหนึ่ง ก็จะเหลือประมาณเนี้ยผักบุ้ง ผักบุ้งตัดให้งอกมาใหม่อยู่ ตอนนี้กำลังขึ้นมา แล้วก็มะเขือรักบี้อันนี้ปลูก อันนี้ปลูกเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็ ขายด้วยนะคะ แต่ว่าแยกมาไว้จะได้เก็บเมล็ดพันธุ์จะได้ไม่ไม่กลายพันธุ์ ก็มีพริกขี้หนูสวนสวยอย่างเดียว ไม่พริกกะเหรี่ยงสวยแต่ยังไม่ออกลูกเลยจะได้กินไหม ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตัดยอดมะระกับเก็บผักก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ